สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาต่อที่อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเกี่ยวกับศึกของสตชหรือเปล่า
วงการสีกากียังไม่จบแค่นี้
ครับ
แต่วันนี้เขามีความชื่นมื่นออกมาอีกแล้ว
ชื่นมื่นยิ้มหัวเราะล่านะครับบอกว่าหลังรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการวันที่หนึ่งตุลาคมวันนี้ครับผบตรมีการมอบนโยบายครั้งแรกท่ามกลางเขาเรียกว่าบรรยากาศสุดชื่นมื่นแล้วก็เห็นบิ๊กโจ๊กนั่งอยู่ข้างๆผบตรด้วยนะฮะ
อืม เขารับประทานอาหารด้วยกันเลยค่ะวันนี้นะคะทานข้าวด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้นะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้ให้สัมภาษณ์ค่ะภายหลังจากที่เข้าพบนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะแล้วก็บอกว่ามาพูดคุยเรื่องของความคืบหน้าที่นายกเนี่ยจะมอบนโยบายค่ะโดยไม่ได้มีการรายงานความคืบหน้ากรณีการตั้งคณะกรรมการสอบในเรื่องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรแต่อย่างใดแล้วก็ย้ำว่าปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็จบแบบแฮปปี้ค่ะทั้งนี้นะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลเนี่ยก็ได้มีหนังสือบันทึกข้อความถึงผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลค่ะให้บรรดาข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการในสังกัดต่างๆเป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายด้วยเพื่อให้การปฏิบัติราชการในสังกัดตำรวจนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็มีประสิทธิภาพนับตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยให้พลตำรวจตรีนะคะสิทัชเขตค่ะคูวัฒนเศรษฐ์รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปปฏิบัตินะคะราชการที่สำนักงานกำลังพลค่ะในตำแหน่งรองผู้บัญชาการนะคะสำนักงานกำลังพลสำนักงานตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรมค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลปฏิบัติราชการที่สำนักงานงบประมาณการเงินเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้บัญชาการนะคะสำนักงบประมาณแล้วก็การเงินด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะในช่วงที่มีการถูกจับตามองมากที่สุดอย่างที่คุณก้องเล่าให้ฟังแล้วนะคะ
ครับ
นั่นก็คือเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยแคนดิเดตนะคะผบตรทั้งสามคนค่ะก็คือประกอบด้วยพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์นะคะดูตามในภาพได้เลยค่ะพลตำรวจเอกนะคะกิตรัตน์พันเพชรและก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันเลยค่ะโดยเมนูที่รับประทานก็คืออาหารจานเดียวนะคะข้าวหน้าไก่ไข่ดาวพร้อมด้วยขนมหวานนะคะก็คือกล้วยบวชชีบัวลอยแล้วก็ผลไม้ค่ะตลอดการรับประทานอาหารนะคะบรรยากาศก็คลึกครื้นค่ะโดยท่านผู้บัญชาการระดับสูงทั้งหมดได้มีการพูดคุยกันอย่างสนุกสนานระหว่างการรับประทานอาหารจากนั้นนะคะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารค่ะขออภัยค่ะประชุมคณะบริหารจัดทำแผนนโยบายการดำเนินงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยได้มอบแนวทางการบริหารงานราชการตำรวจครั้งแรกหลังจากการเข้ารับตำแหน่งผู้บังคับการนะคะไขอขออภัยค่ะหลังรับตำแหน่งผบตรนะคะเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ครับโดยพลตำรวจโทอัชยนต์ไกรทองนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการกล่าวนะครับว่าการประชุมในวันนี้มีวาระสำคัญคือการมอบหมายงานและการกำหนดตำแหน่งหน้าที่ของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยจำแนกเป็นหกสายงานหลักครับทั้งนี้เจตนารมณ์ของผบตรเองก็เพื่อต่อยอดพัฒนางานตำรวจในทุกมิติครับโดยมีวิสัยทัศน์เป็นองค์กรปราบปรามอาชญากรรมและบังคับใช้กฎหมายในระดับมาตรฐานสากลที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาครับโดยมีสี่นโยบายที่เน้นหนักก็คือหนึ่งนะฮะดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวที่จะมาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยครับสองครับการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติอย่างเป็นระบบฮะสามเรื่องของอาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับเป็นการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตัดวงจรการทำความผิดของคนร้ายเช่นผ่านซิมผ่านเสาผ่านสายนะฮะและข้อสี่ครับการดูแลสวัสดิการและขวัญกำลังใจของข้าราชการตำรวจครับนอกจากนี้ยังมีการพัฒนา Quick Win Police Home ครับบอกว่าจะใช้ดูดูแลคุณเพื่อให้คุณไปดูแลประชาชนนะฮะโดยจะเปิดใช้งานในระบบที่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกหก นี้นะฮะว่าระบบจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามดูนะครับเป็น Quick Win Police Home นะฮะ
ค่ะ
ครับผมนี่ก็คือเป็นเรื่องนโยบายหลักที่ท่านผบตรคนใหม่ได้มอบงานมอบหมายให้กับทางรองแล้วก็ทิศทางการบริหารงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ก็ จาก แต่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะท่านก็เอาไปปรับใช้เถอะค่ะ
ก็ ครับ
สามสี่ข้อนี่ก็อาจจะยังไม่พอนะคะ
กระทบข้อที่หนึ่งแล้ว ครับ
อาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ในเหตุซึ่งหน้าก็เพิ่มดีกว่าค่ะมันก็น่าจะดีนะคะไหนๆจะทำงานให้มีความรวดเร็วแล้วก็เข้าถึงประชาชนได้มากที่สุดแล้วค่ะ
ครับ ครับ